สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทั้งช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองห้าหกแปด แล้วเนาะ วันที่ ยี่สิบสี่ แล้ว แม่เพ็ญก็มาทักทายสบายดีกับ เอฟ ซี ทั้งช่อง คือเก่าเพื่อที่จะได้มานำเสนอแนวทางฮานอยเนาะ คลิปนี้ก็จะเป็นฮานอยรวมแล้วก็ฮานอยแยกของ เจ็ด สำนักนะคะ เอฟ ซี ขาดไปสำนักหนึ่งก็คือของอาจารย์ต้อยนำโชคนะคะ เมื่อวานนี้ก็บ่เห็นเพิ่นส่งมาให้เนาะ มื้อนี้ก็เงียบค่ะเนาะ ก็คลิปนี้ก็จะเป็นของ เจ็ด สำนักด้วยกันนะคะ ทั้งฮานอยรวม ฮานอยแยกนะคะ ฮานอยรวม ตาปากน้ำโพ ฮานอยแยก และ อ่าเขาฝากมาเนาะ ฮานอยแยกตาปากน้ำโพ ฮานอยแยกเขาฝากมา แล้วก็มีฮานอยรวม ตาปากน้ำโพ อาจารย์สวัย แม่ลิ้ว พ่อเกลียง สุดใจพารวย แล้วก็ของอ่าแอดอ้อยพารวยนะคะ ในคลิปนี้เนาะ ถ้าผู้ใดมักผู้ใดชอบคลิปนี้แบบนี้นะคะ รวมสำนักเด็ดๆ แม่นๆ มาให้กับ เอฟ ซี ทั้งช่องแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะได้เห็นคลิปใหม่ๆเนาะที่แม่เพ็ญลงคลิปไปค่ะ มันจะได้เด้งขึ้นนะคะ ถ้าบ่กดกระดิ่งแจ้งเตือนมันจะบ่เด้งขึ้นเนาะค่ะ อ่ะ ฝากด้วยค่ะ แม่เพ็ญจะให้ เอฟ ซี ทั้งช่องมาเบิงผลฮานอยเมื่อวานนี้กันก่อนเนาะ เมื่อวานนี้ผลฮานอยพิเศษบนออก สามแปดสอง ล่างออก สามเก้า ส่วนฮานอยปกติบนออก ศูนย์สองสาม ล่างออก หกสอง และฮานอย วี ไอ พี บนออก เจ็ดเจ็ดสาม ล่างออก สองสี่ นั่นเองค่ะ อ่ะ มาเบิงฮานอยแยกของตาปากน้ำโพเมื่อวานนี้ ตาวิ่งลูดมาเข้าสองฮานอยนะคะ นอยพิเศษกับนอย วี ไอ พี แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะของตาเมื่อวานนี้ ส่วนของเขาฝากมาวิ่งลูดมาสองฮานอย ก็คือฮานอยพิเศษกับฮานอยปกติ จับคู่ให้เข้าฮานอยปกติหนึ่งฮานอยนะคะ ก็คือหกสองล่างตรงๆเนาะ หกสองล่างตรงๆค่ะ ส่วนฮานอยรวม ฮานอยรวมของตาปากน้ำโพวิ่งรุ่นห้ากับแปดมาที่แปดนะคะ จับคู่ก็เข้าหนึ่งฮานอยก็คือสามเก้านอยพิเศษนั่นเองนะคะ ของแอดอ้อยพารวยวิ่งลูดเด่นที่สามรองหนึ่งเนาะตัววิ่งตัวลูดก็มาตัวเด่นสามนะคะสามมาสองฮานอยเนาะก็คือฮานอยพิเศษกับฮานอย วี ไอ พี ส่วนจับคู่เข้าหนึ่งฮานอยนะคะก็คืออ่า สามมาทั้งสามฮานอยนะคะ เอฟ ซี ว่าผิด จับคู่เข้าที่สามสองเนาะชุดรองนะคะ ของนอยปกตินั่นเองนะคะส่วน ชุดวินก็มาด้วยกันอีกหนึ่งฮานอยก็คือเจ็ดสามนอย วี ไอ พี กับสองสี่นอย วี ไอ พี นั่นเองเนาะชุดวินก็จะได้ จับคู่ก็จะเข้าสองฮานอยเด้งบนล่างหนึ่งฮานอยนั่นเองเนาะ ของอาจารย์สวัยวิ่งลูดบนล่างเก้ากับเจ็ดนะคะตัววิ่งตัวลูดมาทั้งสองตัวอีกแล้วเนาะแต่ว่าอาจารย์กระจับคู่พลาดให้อีกแล้วนะคะ เอฟ ซี ก็พอเป็นอย่างเนาะตัววิ่งตัวลูดมาดี เอฟ ซี ก็หาตัวดีๆเด็ดๆมาจับใส่เอานะคะ ส่วนแม่ลิ้วแม่ลิ้วพารวยวิ่งลูดบนล่างหกกับสองตัววิ่งตัวลูดก็มาทั้งสองตัว จับคู่เข้าชุดเน้นหนึ่งฮานอยก็คือหกสองนอยปกติล่างนั่นเองแล้วก็ชุดรองก็เข้าหนึ่งฮานอยก็คือสี่สองเลขออกสองสี่ล่างนั่นเองเนาะเข้าล่างทั้งสองฮานอยเลยเอาเมื่อวานนี้พอว่าแตกสามฮานอยเข้าตัวใดแน่คะ แปดสอง เก้าสาม บ่มีเนาะ เข้าสองฮานอย ของแม่ลิ้วอันนี้เนาะของแม่ลิ้วเข้าสองฮานอยค่ะโอผิดส่วนของพ่อเกลียงเข้าสามฮานอยแม่พี่แม่เป็นกับเบิงหน้าเบิงหลังกับผิดนะ โอ้ย พ่อเกลียงเข้าสามฮานอยนะคะ พิเศษปกติ วี ไอ พี นะคะชุดเน้นเข้าสองฮานอยชุดรองเข้าหนึ่งฮานอยส่วนตัววิ่งลูดเด่นมาทั้งสามตัวเลยเนาะ เมื่อวานนี้วันนี้รวยๆกันต่อเพราะว่าเนาะ แล้วก็สุดใจพารวยวิ่งลูดเก้าเม็ดเดียวเก้ามานะคะจับคู่ให้เข้าสองฮานอยเนาะก็คือเก้าสามเลขออกสามเก้าล่างของนอยพิเศษและหกสอง ของนอยปกติล่างอีกล่างสองฮานอยเลยเนาะ อ่ะ เขาก็มาเบิ่งเอาตัวเลขแนวทาง ฮานอยแยกกันก่อนนะคะฮานอยแยกวันที่ยี่สิบสี่วันนี้เขาฝากมานอยพิเศษให้รูดหนึ่งกับสองจับคู่สองสี่สองห้าหนึ่งสี่หนึ่งห้า ส่วนชุดสามตัวบนหนึ่งสองห้าแล้วก็สองหนึ่งสี่ และฮานอยปกติให้รูดห้ากับหกจับคู่ที่ห้าหกห้าเจ็ดหกหกหกเจ็ดชุดสามตัวบนห้าหกเจ็ดและห้าหกห้า ส่วนฮานอย วี ไอ พี ให้รูดที่เก้ากับศูนย์จับคู่เก้าหกเก้าเจ็ดศูนย์หกศูนย์เจ็ดชุดสามตัวบนเก้าศูนย์เจ็ดแล้วก็ศูนย์เก้าหกค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้ของเขาฝากมาวิ่งลูดเข้าสองฮานอยเนาะส่วนตัวจับคู่ก็เข้าหนึ่งฮานอยก็คือฮานอยปกตินั่นเองนะคะวันนี้ก็ได้ไปแล้ว มาต่อของตาปากน้ำโพ ฮานอยแยกวันนี้ตาให้รูดน้อยพิเศษหกกับเก้าเด้อจ้ะเนาะกระจับคู่ให้ที่หกศูนย์ หกสาม เก้าศูนย์ เก้าสามชุดสามตัวบนหกเก้าสามแล้วก็เก้าหกศูนย์ส่วนฮานอยปกติให้รูดเก้ากับสองจับคู่เก้าแปด เก้าหนึ่ง สองแปด สองหนึ่งชุดสามตัวบนเก้าสองหนึ่งแล้วก็สองเก้าแปดส่วนฮานอย วี ไอ พี ให้รูดที่แปดกับหนึ่งจับคู่แปดเก้า แปดหนึ่ง หนึ่งเก้า หนึ่งสองชุดสามตัวบนแปดหนึ่งสองแล้วก็หนึ่ง หนึ่งแปดเก้านะคะ ส่วนเมื่อวานเนาะ ของตาก็วิ่งลูดเข้าสองฮานอยก็คือฮานอยพิเศษกับฮานอย วี ไอ พี แต่ว่าจับคู่บ่เขานะคะ วันนี้ก็ได้มาแล้วก็มาแคปหน้าจอไปน้ำกันค่ะฮานอยแยกสำหรับคนทุนน้อยเนาะตาปากน้ำโพแล้วก็เขาฝากมากันก่อนค่ะ อ่ะไปต่อเด้อค่ะ มาต่อที่ฮานอยรวมวันนี้ฮานอยรวมของตาปากน้ำโพให้มาวิ่งลูดเก้ากับสองจับคู่เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าแปด สองศูนย์ สองหนึ่ง สองแปดแล้วก็สองเก้านะคะฮานอยรวมตาปากน้ำโพวันนี้เนาะส่วนเมื่อวานของตาวิ่งลูดเข้าหนึ่งตัวนะคะก็คือแปดนั่นเองเนาะส่วนตัวจับคู่ก็เข้าที่สามเก้านอยพิเศษเนาะล่างตรงๆค่ะวันนี้ให้มาวิ่งลูดเก้ากับสองนะคะฮานอยรวมจับคู่ที่เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าแปด สองศูนย์ สองหนึ่ง สองแปดและสองเก้านะคะ อ่ะ มาต่อของแม่ลิ้วฮานอยรวมแม่ลิ้ววันนี้วิ่งลูดบนล่างให้มาสามกับสี่นะคะชุดเน้นให้มีชุดเน้นสองตัวนะคะก็คือสามสี่ สามหนึ่ง สามศูนย์ สี่เจ็ดและสี่เก้าส่วนชุดรองมีเก้าสี่ แม่นบ่บ่แม่นเนาะเก้าหนึ่ง สี่ศูนย์ สี่อ่าสามสาม สี่สี่นั่นเองนะคะฮานอยรวมของแม่ลิ้วเนอะจ้ะ ส่วนเมื่อวานนี้นะคะ เอฟ ซี ของแม่ริวก็ ตัวจับคู่ชุดเน้นเข้าหนึ่งฮานอยชุดรองเข้าหนึ่งฮานอยนะคะก็คือฮานอยปกติกับฮานอย วี ไอ พี เนาะ ส่วนตัววิ่งตัวลูดมาทั้งหกมาทั้งสองเนาะส่วนวันนี้ให้วิ่งลูด มาที่สามกับสี่จับคู่ชุดเน้นสองตัวมีห้าคู่สาม สี่ สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ เก้าชุดรองมีสี่คู่เก้า เก้า หนึ่ง สี่ ศูนย์ สาม สามแล้วก็สี่ สี่นั่นเองนะคะของแม่ลิ้ววันนี้เนาะ อ่ะแคปหน้าจอค่ะ ไปต่อนะคะ เอฟ ซี ฮานอยรวมพ่อเกลียงวันนี้วิ่งลูดบนล่างให้มาเด่นที่สี่ศูนย์หนึ่งจับคู่ชุดเน้นสองตัวก็จะมีสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่งชุดรองก็จะมีหกสองกับเจ็ดสองนั่นเองนะคะฮานอยรวมพ่อเกลียงวันนี้เมื่อวานนี้ของพ่อ จับคู่ชุดเน้นเข้าสองฮานอยพิเศษกับฮานอยปกติชุดรองเข้าหนึ่งฮานอยก็คือฮานอย วี ไอ พี เนาะเมื่อวานนี้ก็ทำผลงานออกมาแตกทั้งสามฮานอยเลยเนาะวิ่งลูดก็เข้าทั้งสามตัวนะคะส่วนวันนี้วิ่งลูดเด่นที่สี่ศูนย์หนึ่ง ชุดเน้นสองตัวมีสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง หกหนึ่งแล้วก็เจ็ดหนึ่งชุดรองหกสองกับเจ็ดสองนะคะสองคู่เองชุดรองเนาะวันนี้วันนี้บ่หลายคู่ มาต่อที่ของอาจารย์สวัยวันนี้อาจารย์สวัยวิ่งลูดบนล่างให้มาหนึ่งกับห้าเนาะจับคู่ที่เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดสอง เจ็ดหนึ่ง ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าสี่และห้าสองนะคะส่วนเลขชุดกันก็จะมีสี่สามกับแปดสาม เลขชอบส่วนตัววันนี้ก็คือสามกับสี่นะคะ เอฟ ซี วันนี้ของอาจารย์สวัยผู้ใดที่มักตามเพิ่นก็เอาไปประกบใส่วิ่งลูดของเพิ่นก็ได้นะคะ ค่ะก็จะเป็นหนึ่งสาม หนึ่งสี่ แล้วก็ห้าสาม ห้าสี่นะคะก็ ก็จะมีอยู่ใน สูตรนะคะ เอฟ ซี เพิ่นจะจับหนึ่งเนาะเพิ่นว่าเพิ่น อันเขียนผิดเพิ่นว่าเอาตามที่ผิดเลย จากเจ็ดจะเป็นหนึ่งนะคะ เอฟ ซี เนาะของเพิ่นนะ อ่ะเบิ่งเอาพิจารณาเอาค่ะ เอฟ ซี ส่วนเมื่อวานนี้วิ่งลูดมาทั้งสองตัวนะคะแต่ว่าอาจารย์จับคู่ให้บ่เข้าเนาะวันนี้ก็ให้มาวิ่งลูดหนึ่งกับห้าวันนี้ก็คำนวณผิดอีกแล้วว่าจะจับหนึ่งเนาะหลักหนึ่งให้แต่ว่าไปเป็นหลักเจ็ดนะคะเพิ่นก็เลยว่าลงไปเลยค่ะอ่าเอาตามที่เขียนผิดนั่นแหละบางเทื่อเพิ่นดวงเพิ่นให้โชคเพิ่นว่าเนาะก็เลยให้มาเจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดสองแล้วก็เจ็ดหนึ่ง ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าสี่และห้าสองชุดกันจะมีสี่สามกับแปดสามชุดอ่าเลขชอบส่วนตัวสามกับสี่นะคะ อ่ะมาแคปหน้าจอน้องกันค่ะ ไปต่อนะคะ เอฟ ซี อ่ะ มาต่อที่ของสุดใจพารวยนะคะ ฮานอยรวมของสุดใจพารวยวันนี้วิ่งลูดบนล่างที่เจ็ดเม็ดเดียวจับคู่ที่ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ หกสอง หกสาม หกสี่ วันนี้มีชุดสามตัวบนมาฝากด้วยนะคะ ก็คือ แปดเจ็ดสี่ แล้วก็ สามเจ็ดสี่ นั่นเองนะคะ ถ้าตัวใดบ่มีในนี้ก็เอาไปตัดเลนกันแน่นะคะ เอฟ ซี ชุดสามตัวเนาะของสุดใจพารวยวันนี้มีชุดสามตัวมาฝากด้วย ขอให้ปังๆแตกสามตัวตรงเด้อเนาะส่วนเมื่อวานนี้สุดใจพารวยวิ่งลูดเก้าเม็ดเดียวเก้ามาเนาะจับคู่เข้าสองฮานอยก็คือเก้าสามเลขออกสามเก้าล่างของนอยพิเศษและหกสองล่างของนอยปกติตรงๆนะคะเข้าสองฮานอย ส่วนเมื่อวานนี้วิ่งลูดเออส่วนวันนี้นะคะส่วนวันนี้ให้มาวิ่งลูดเจ็ดเม็ดเดียวบนล่างเนาะสามฮานอยก็คือเจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ หกสอง หกสาม หกสี่วันนี้แปลกมากมีสามตัวบนมาฝากด้วยก็คือแปดเจ็ดสี่แล้วก็สามเจ็ดสี่นะคะ อ่ะ สุดท้ายท้ายสุดมาปิดคลิปด้วยของแอดอ้อยพารวยนะคะวิ่งลูด ชุดบินแม่นๆนะคะบ่พลาดจักมือนะคะชุดบินอยู่ในชุดบินจะบ่พลาดจักมือนะคะ เอฟ ซี วันนี้แอดอ้อยให้วิ่งลูดเด่นที่สองรองสามนะคะชุดวินมีศูนย์ สอง สาม หก แปด เก้าเนาะจับคู่สอง ศูนย์ สอง สี่ สอง ห้า แล้วก็สอง แปด สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สี่และสาม แปดก็จะเน้นไปที่สอง ศูนย์ สอง สี่ สอง แปด สาม สี่และสาม แปดชุดสามตัวบน สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สี่ เก้า แปด สองแล้วก็สอง สาม สี่นะคะวันนี้ ของเมื่อวานนี้แอดอ้อยวิ่งลูด มาตัวเด่นนะคะ ส่วนชุดวินมาสองฮานอยจับคู่ก็จะเด้งบนล่างนอย วี ไอ พี หนึ่งฮานอยนะคะเนาะส่วนตัวจับคู่ให้เข้าชุดรองเนาะสามสองเลขออก อ่าสามสองเลขออกสองสามบนของนอยปกตินั่นเองนะคะ ส่วนวันนี้ก็ให้มาวิ่งลูดเด่นที่สองรองสามชุดวินมีศูนย์ สอง สาม หก แปด เก้านั่นเองนะ จับคู่สอง ศูนย์ สอง สี่ สอง ห้า สอง แปด สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สี่ สาม แปด เน้นให้สอง ศูนย์ สอง สี่ สอง แปด สาม สี่กับสาม แปดนะคะชุดสามตัว ก็มีสี่คู่เหมือนเดิมก็คือสาม ศูนย์ สี่ หก สอง สี่ เก้า แปด สองแล้วก็สอง สาม สี่นั่นเองนะคะ ผู้ใดที่ชอบเลขวินของแอดอ้อยก็เอาไปจับวินกันได้เลยนะคะ เอฟ ซี มันอาจจะหลายคู่แต่ว่าบ่หลายคู่ซ้ำเฮารูดเด้เนาะค่ะบ่บ่บ่หลายคู่ซ้ำเฮารูดเนาะคันเฮาจับชุดวินนี่แม่นบ่ค่ะ เอฟ ซี อ่ะคลิปนี้แม่เพ่นกาได้แนวทางฮานอยรวมแล้วก็ฮานอยแยกของเจ็ดสำนักมาฝากมาตอน เอฟ ซี ทั้งช่องแล้วก็ขออวยพรให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวยปังปังกันยกช่องนะคะ วันนี้ขอให้แตกสามตัวตรงๆค่ะ สวัสดีค่ะ